คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามพี่คนนี้นะพี่ถามว่า ไก่เนี่ยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ในซุ้มนะครับเตะเป้าเตะนวมแต่กับไก่ในซุ้มเนี่ยสามารถเลี้ยงออกชนได้ไหมนะครับคำตอบคือได้นะครับคำตอบคือได้เรื่องนี้จริงๆมันมีประเด็นให้พูดเยอะนะครับแต่ผมจะยกมา สองสาม ประเด็นนะครับเพราะว่า เวลาใน ติ๊กต็อก มันสั้น มีเพื่อนๆที่เล่นไก่ใหม่หลายคนนะพอพอได้ไก่มาเนี่ยก็จะเอาไก่ไปเตะกับไก่คนอื่นนะครับเพื่อดูว่า ไปเตะข้างนอกนะครับเตะกับไก่คนอื่นเพื่อดูว่าไก่เราสู้ได้ไหมนะครับถ้าสู้ได้ก็แสดงว่าไก่เราเก่งนะครับเลี้ยงออกชนได้ถ้าสู้ไม่ได้ก็แสดงว่าไก่ไม่เก่งนะครับเลี้ยงออกชนไม่ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันอาจจะดีทั้งคู่มันอาจจะเก่งอาจจะดีทั้งคู่ก็ได้นะครับหรือมันอาจจะเล่นไม่ได้ทั้งคู่ก็ได้นะครับเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์นะมันอยู่ที่ประสบการณ์ เตะกับไก่อะไรก็ได้นะจริงๆในการเตะคัดไก่ อีกเรื่องนึงนะครับการที่จะเลี้ยงไก่วิธีนี้การที่จะเลี้ยงไก่วิธีนี้เราต้องมีไก่นวมหลายตัวนะครับเราต้องมีไก่นวมหลายตัวแล้วเราต้องเลี้ยงไก่นวมเนี่ยให้สมบูรณ์ นะครับเลี้ยงให้เขาสมบูรณ์ ไม่ใช่ไก่ที่เหมือนเพื่อนๆเคยเห็นในในใน YouTube ไหมครับหรือว่าใน Facebook ที่เอาไก่นวมที่ไม่มีสภาพครับมาให้ไก่มาให้ไก่ที่เขาตั้งใจจะเตะขายหรือจะเตะโชว์นะครับอะไรสักอย่างเนี่ย มาเตะ ไก่นวมนะครับพูดตรงๆบางตัวคนที่เล่นไก่มาประจำเล่นไก่มานานๆเนี่ยจะรู้เลยนะเห็นก็จะรู้เลยว่าไก่ตัวนี้มันไม่มีสภาพนะครับคือมันเป็นไก่ป่วยไก่ที่เตะโดนเขาเตะมาเยอะ การเดินของมันก็จะรู้มันเดินตัวแข็งเลยนะครับคือมัน มันไม่มีสภาพแล้วมันจะเดินเหมือนหุ่นยนต์น่ะ นะมันโดนเตะต่อไอตัวเตะเตะแรงไม่แรงไม่รู้เตะโดนไม่โดนไม่รู้มันกระเด็นก่อนละเพราะมันผอมมันไม่มีสภาพอะครับ แบบเนี้ย ผมถือว่าเป็นการทรมานสัตว์นะครับโดยส่วนตัวผมแบบนี้ผมถือว่าเป็นการทรมานสัตว์นะครับดูแล้วทุเรศลูกตานะครับ ไก่ที่ไก่นวมที่เรามาเลี้ยงเนี่ยเราต้องเลี้ยงเขาให้ดีนะครับเลี้ยงเขาให้สมบูรณ์นะครับเพราะพวกนี้เขาจะมาปั้นไก่เรานะครับเราต้องให้เกียรติเขา แล้วไก่เป้าไก่นวมเนี่ยนะครับสามารถเอามาเตะหน้าได้นะครับ เอามาเตะหน้ากับไก่ดีได้นะครับถ้าเราเลี้ยงเขาดีเขาสมบูรณ์นะครับก็นับเป็นการเตะหน้าหนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับในการเลี้ยงไก่ออกชนแล้วอีกอีกอย่างนึงที่ ที่ดีกับการเลี้ยงวิธีนี้ก็คือ เราสามารถจัดโปรแกรมให้ไก่ได้นะครับเนื่องจากเรามีไก่อยู่ในมือนะครับเรามีไก่เป้าไก่นวมไก่เตะหน้าอยู่ในมือแล้วอย่างเงี้ยเราสามารถจัดโปรแกรมให้เขาได้บางทีถ้าเราต้องมัวแต่ไปหาไก่ที่อื่น คือการเลี้ยงไก่นี้เหมาะเหมาะกับทั้งมือใหม่นะครับแต่คนที่เลี้ยงไก่มานานๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ไปเตะข้างนอกหรอกนะเพราะเขาวางโปรแกรมไก่ได้แต่บางทีเขามีไก่ดีหลายตัวเขาก็เอาเตะหน้ากันได้แต่ไก่เป้าไก่นวมก็สามารถเอามาเตะหน้าได้นะครับ ก็ถือว่านับเป็นการเตะหน้าหนึ่งครั้งเหมือนกันถ้าเราเลี้ยงเขาให้สมบูรณ์นะครับ เราสามารถวางโปรแกรมไก่ได้นะครับมันโปรแกรมมันจะไม่คลาดเคลื่อนแล้วไก่จะได้ออกชนจริงๆประเด็นให้พูดจริงมีเยอะนะครับเวลาหมดแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามพี่คนนี้นะที่ถามว่าไก่ก๋อยไก่เชิงเนี่ยถ้าเราเอามาเตะนวมปิดปากแล้วเนี่ยจะทำให้ไก่ใช้ปากน้อยลงหรือเปล่านะครับจะทำให้ไก่ใช้ปากน้อยลงหรือเปล่าผมจะตอบแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ก๋อยนะครับไก่เชิงไก่พม่านะครับในการเตะนวมปิดปากเนี่ย ไม่ได้ทำให้ไก่ใช้ปากน้อยลงนะครับเพราะอะไร ตอนเราเลี้ยงไก่ออกชนเนี่ยเราไม่ได้เตะแต่นวม นึกออกใช่ไหมเราไม่ได้เตะแต่นวมเรามีการเตะหน้านะครับเตะเป้าเตะนวมคือเราเตะวนไปอย่างนั้นนะครับเราไม่ได้ปิดปากเขาอย่างเดียวนะถ้าเรา เราไม่ได้เตะนวมปิดปากเขาไปตลอดจนเขาออกชนนะครับเรามีการวนนะครับมีทั้งเตะเป้าเตะนวมเตะหน้านะครับซึ่งเตะเป้ากับเตะหน้าเตะหน้าเนี่ยเราก็ไม่ได้มัดเราก็ไม่ได้พันปากนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะไม่ไม่มีปัญหาอะไรถ้าไม่มีปัญหาอะไร คราวนี้มีหลายคนที่เข้าใจผิดนะครับว่าว่ามันเกิดจากการปิดปากไก่เลยทำให้ไก่เขาเพี้ยนนะเดี๋ยวผมจะแนะนำอย่างนี้คือมีหลายคนที่ได้ไก่มาปุ๊บ พอเอาไปเตะครั้งแรกเนี่ยดูดีนะครับไปได้ไก่หนุ่มมาเนี่ยเอาไปเตะครั้งแรกเนี่ยมันดูดีเลยนะครับ ครั้งที่สองก็เลยเอามาเตะเตะนวมนะครับโดยการปิดปากไก่ คราวนี้ครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ย ไก่มันเริ่มตีไก่น้อยลงนะครับไก่มันเริ่มใช้ปากน้อยลงแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากการเตะนวมนะครับมันเกิดจากการที่ผมเคยบอกไว้แล้วว่าไก่เนี่ย จะดูว่าไก่ตัวเนี้ยเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ต้องดูถึง สามสี่ ครั้งนะครับเพราะไก่บางตัวเนี่ยต้นอันเนี่ยเออไก่ที่เขาเอามาเราเอามาเขามาเตะใหม่ๆเนี่ยเขาตื่นเต้นนะครับ ไก่ก่อยบางตัวนี้มันกัดตีอย่างเดียวเลยนะครับลูกผสมปากก่อยเนี่ยเพราะว่ามันตื่นเต้นนะครับแต่พอเตะไป สองสาม ครั้งแล้วเนี่ยมันเริ่มมาไล่หัวนะเหมือนพม่าก็เหมือนกันนะครับ คราวนี้เลยทำให้หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการเตะนวมเนี่ยทำให้ไก่ไม่ใช้ปากแต่จริงๆไม่ใช่พอเตะไปหลายๆครั้งแล้วความจริงมันปรากฏนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งมาเจอผมใน ติ๊กต็อก เนี่ย แล้วก็มีคำถามเข้ามาเยอะมากนะครับต้องบอกก่อนว่าผมได้ทำคลิปนะครับลงไปใน YouTube เยอะแล้วนะครับมีหลายคำถามเลยที่ถามเข้ามาเนี่ยมันมีคลิปอยู่ใน YouTube อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูใช้ชื่อชื่อช่องก็จาอดีตมือน้ำนะครับใน YouTube นะครับหลายคำถามที่ผมไม่ไม่ไม่ได้เอามาตอบนะครับเพราะว่าผมทำลง YouTube ไปหมดแล้ว นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามเพื่อนคนนี้นะครับที่ถามมาว่า ไก่ผิดอากาศเนี่ย จะตีผิดเชิงหรือเปล่านะครับไก่ผิดอากาศเนี่ยจะตีผิดเชิงหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเชื่อกันว่านะครับไก่ที่เดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยหรือข้ามหลายๆจังหวัดเนี่ย ไก่จะผิดอากาศนะครับเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับจากประสบการณ์ของผมนี่จะจะประมาณนี้นะครับผมผมจะเล่าให้ฟังประมาณนี้ไก่ที่ไก่ที่เดินทางมานะครับมาถึงนะครับเราเตะวันแรกสองวันแรกเลยเนี่ยเราเตะดูเลยนะครับไก่จะไม่มีอาการผิดอากาศนะครับจากประสบการณ์นะครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่าไก่จะไม่ผิดโอกาสไก่จะไม่ผิดอากาศนะครับในวันสองวันแรกนะครับไก่จะบินดีปกติแต่ปลายอันอาจจะมีเมื่อยล้าบ้างนะครับเนื่องจากการเดินทางนะครับแต่ช่วงสิบนาทีแรกเนี่ยไก่จะตีปกติเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้นะครับไปหนึ่งอาทิตย์นะครับไปหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ย โดยประสบการณ์ที่เจอมาเนี่ยตั้งแต่หนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยตัวที่ผิดอากาศนะครับ ก็จะแสดงอาการผิดอากาศให้เห็นนะครับคือถ้าเราซ้อมเนี่ยนะถ้าเราซ้อมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไก่ตัวนั้นอ่ะมันอ่อนแรงนะครับมันบินเหนื่อยๆ นะคราวนี้ก็มาเข้าคำถามนะที่น้องถามว่ามันจะตีผิดเชิงหรือเปล่า มันจะไม่ถึงขั้นตีผิดเชิงนะครับแต่ไก่มันจะเหนื่อยๆอ่ะเราจะดูออกนะครับว่าไก่มันจะเหนื่อยๆไก่มันจะไม่มีแรงนะครับเราจะดูออกเลย คราวนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะแก้ยังไงนะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมจะเตะดูอีก สามถึงสี่ ครั้งนะครับ เตะดูอีก สามถึงสี่ ครั้งแต่พอไก่เตะดูไม่ดีให้เราเอาออกเลยนะครับเราไม่ต้องปล่อยต่อนะครับเตะครั้งแรกสมมุติไก่ผิดอากาศเนี่ยเตะครั้งแรกเราดูแล้วมันเหนื่อยนะครับแต่ก็จะมีส่วนนึงนะครับบางส่วนก็ไม่ผิดนะครับบางตัวก็ไม่ผิดบางตัวก็เตะได้ต่อเนื่องไปเลยนะครับ สมมุติมีตัวนึงที่มันผิดอากาศนะครับ คือมันบินเหนื่อยๆเนี่ยผมจะจับออกเลยนะครับและอาจจะพักอีกสักอาทิตย์นึงนะครับหรือสิบวัน แล้วมาเตะดูใหม่นะครับผมจะเตะดูใหม่ สามถึงสี่ ครั้งนะครับถ้าไม่ดีขึ้นเลยนะครับถ้าไม่ดีขึ้นเลยก็ต้องปล่อยถ่ายขนนะครับก็ต้องปล่อยยาวเลยนะครับแต่มีบางส่วนนะครับที่เขาจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเขาจะปรับตัวเองค่อยๆดีขึ้น นะครับก็ต้องเตะดู สามถึงสี่ ครั้งนะครับคือ ไก่เนี่ย ที่ผิดอากาศก็มีนะครับที่ไม่ผิดอากาศก็มีนะครับที่ผิดแล้วดีขึ้นดีขึ้นในในการ ผ่านไปเดือนสองเดือนแล้วดีขึ้นก็มีนะครับ แต่ว่าที่จะต้องรอให้จนถึงไก่ถ่ายขนเลยก็มีนะครับแล้วที่น้องถามว่าไก่จะเปลี่ยนเชิงไหมไก่ไม่ถึงขั้นกับเปลี่ยนเชิงนะครับแต่ไก่จะดูอ่อนแรงลงไป คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามพี่คนนี้นะครับที่ถามว่า เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าไก่เราตัวนี้สามารถขึ้นชนแพงได้นะครับคือพี่เขาบอกว่าเขาเคยชนไก่แต่หลักหมื่นนะครับแต่เขาอยากรู้ว่า จะขึ้นชนแพงเนี่ยต้องดูจากอะไรนะผมจะแนะนำอย่างนี้ก่อน ถ้าเราเลี้ยงไก่ออกชนหมื่นบ่อยๆนะครับออกชนเลี้ยงไก่ออกชนหมื่นบ่อยๆชนหมื่นบ่อยๆนะ เราก็จะรู้เลยว่า ถ้าเราได้ไก่มาตัวนึงเรามาเห็นเขาซ้อมเขาปั้มสัก สามสี่ ครั้งเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าไก่ตัวนี้สามารถขึ้นชนเกรดนี้ได้ นึกออกใช่ไหมครับจากประสบการณ์ของเรานะเขาเรียกว่าจากประสบการณ์นะครับเหมือนกันคนที่เลี้ยงไก่ชนแพงก็เหมือนกันนะเขาเลี้ยงไก่ออกชนแพงบ่อยๆเนี่ย เวลาเขามาเจอไก่นะครับแล้วได้ไปเขาเห็นเห็นไก่ที่เขาเลี้ยงเนี่ยเตะซ้อมปั้มไปสักสาม สามสี่ครั้งเนี่ยเขาก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าไก่ตัวนี้สามารถขึ้นชนแพงได้นะครับ คราวนี้คือประสบการณ์นั่นเองนะครับคราวนี้ คือพี่ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ย แล้วคราวนี้จะดูจากยังไงล่ะนะครับ คือแม้แต่คนที่เขาเลี้ยงไก่ชนแพงเลยนะครับส่วนใหญ่นะครับพอเขาก่อนที่เขาจะขึ้นชนแพงเนี่ย เขาจะต้องออกไปชนในสนาม สักไฟนึงก่อนนะครับเพื่อเป็นการไปเห็นของจริงในสนาม ว่าไก่ตัวนี้มันพิเศษเหมือนที่เราซ้อมไว้ไหมนะครับมันพิเศษเหมือนที่เราซ้อมไว้ไหมนะครับถ้ามันพิเศษจริงนะครับคนที่มีประสบการณ์เขาก็ขยับขึ้นไปชนแพงได้ สำหรับพี่ก็เหมือนกันนะครับ พี่จะรู้ได้ยังไงนะครับเวลาไก่เราเอาออกไปชนเนี่ยนะครับเราก็จะรู้แล้วนะครับรู้ได้ยังไง ออกไปชนหมื่นเนี่ย ถ้าเราชนะแบบเราก็ปางตายนะครับหรือไม่เราไปชนะยกสามยกสี่นะครับ ชนะแบบไม่สวยงามอ่ะชนะแบบไม่ประทับใจอย่างเงี้ยนะการจะขึ้นชนแพงเนี่ย นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะยังไม่เอาขึ้นเราอาจจะให้โอกาสเขาไปอีกสักครั้งนึงก็คือไปชนเกตนี้อีกครั้งนึง นะครับ ไก่ที่จะได้ขึ้นชนแพงเนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะต้องเป็นไก่ที่ชนะไก่ไวที่ไปเห็นในสนามนะครับต้องเป็นไก่ที่ชนะไก่ไวนะต้องเป็นไก่ที่ไม่ให้คู่ต่อสู้ตีง่ายๆนะครับยิ่งยุคใหม่เนี่ยไก่เก่งขึ้นเยอะนะครับไก่แพ้ชนะกันไก่เก่งๆเนี่ยต้องเป็นไก่ที่เก็บไก่ไวนะครับไก่ถ้าตีลากไปอันสามอันสี่อันห้าแล้วเนี่ย ถ้าขึ้นชนชนแพงเนี่ยจะเหนื่อยนะเพราะไก่ที่ชนแพงยุคนี้เป็นไก่ที่แข้งดีจริงๆนะครับ ให้ผมแนะนำนะครับก็คือต้องเป็นไก่ที่ชนะไวนะครับแล้วไม่เจ็บตัวง่ายๆนะเวลาชนน่ะ ไม่ให้คู่ต่อสู้ไม่ให้คู่ต่อสู้ตีง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้ที่เหลือก็คืออยู่ที่ประสบการณ์แล้วนะครับอยู่ที่ประสบการณ์ต้องทำออกไปนะครับถึงจะรู้ทำออกไปเลยนะครับถึงจะรู้